เดี๋ยววันหลังเอาคอนเทนต์นี้ไว้เอาเป็นรถ กล้องหน้ารถนี่แหละแล้วก็คุยไปเรื่อยๆ
มาล้อมฮอดบ้านนี่ ไปใส่
เอ้ยเดี๋ยวพวกเองก็รู้แต่ตอนนี้คือฝนตกแล้วก็แดดออก
มันก็จะทุลักทุเลหน่อยเนาะ
เอ้าแดดเสย
ทุลักทุเลเลยแดดแล้วเว้ยเนาะไม่แล้วแดดแล้วฝนตกๆงี้นะ เอาเอา
นี่ยังนี่มองนี่
เรียบร้อยไปพวกเรา อ่ะเห็นเจ้าของที่แล้ว
ไผน่ะ อ๋อแกมาซื้อที่ไปนี่เหรอ
ใช่ดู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  ไปลงไปหา ตอนนี้เราอยู่กับกิติเชี่ยววงกุล
สวัสดีครับ
นะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดกัน
ฮะเดี๋ยวเราบินโดรนหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกแล้วฮะ
เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนตก เนี่ย ไปฝึกมาเว้ยไปฝึกมาเว้ย
หลังจากครั้งที่แล้วกระท่อนกระแท่นน่าดู ครั้งนี้เขาเริ่มดูเป็น professional ขึ้น
ไปเลย
บินด้วยกันบิน
เนี่ยก็มาดูฮะเกษตรกรคนใหม่รู้สึกว่าโอ้เอาจริงเอาจังมากเป็นอะไรที่แบบว่าชาวบ้านแถวนี้เริ่มตื่นเต้นแล้ว
เขาคิดว่าผมจะทำแลนด์มาร์ค
<laughs> แล้วแล้วเราจริงหรือเปล่าคือเราเราเราตั้งใจให้มันเป็นแลนด์มาร์ค
ไม่เราเราก็ตั้งใจทำไร่นาเกษตรผสมผสมตามศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้านี่แหละฮะ
อ่า
ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็อยากจะแบบอยู่กับชุมชนเนี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเจริญเติบโตชุมชนเราก็อยากให้เจริญเติบโตไปด้วยกัน
ก็อย่างตอนนี้ในกวนก็อย่างชาคิดเขาก็ไปทำสวนตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ที่ที่จันทร์ ผมก็จะไปปลูกบ้านไว้หนึ่งหลังที่สวนมัน
อ่า
แล้วก็ชาคิดก็ทำปลูกบ้านไว้หนึ่งหลังที่ที่สวนผม
ที่อุดร
ใช่แล้วทุกปีเราก็จะเริ่มแบบปีนี้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อะไรเงี้ยแล้วก็มีที่ที่ใต้ของพี่เจี๊ยบอีกที่หนึ่ง
เออ แล้วอย่างพี่อู๊ดอ่ะ
นะพี่อุ๊ดมีวัดวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอ่ะ
พี่อู๊ด
อยู่เพชรบูรณ์นะครับ
ตรงไหนเลย
เพชรบูรณ์
เออ
นั่นก็คือทุกคนก็คือมีที่หมด
อ่ะแล้วอย่างตอนเนี้ยตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มถึงไหนอะไรยังไงละ
บ่อแรกเสร็จไปแล้วแต่
นู่นใช่ไหม
ใช่เป็นบ่อขนาดหนึ่งไร่อันนี้คือแม่แม่เป็นคนวาดบ่อแล้วก็ให้ออฟทำเป็นแมปไว้
อ๋อ
ฉะนั้นบ่อนี้เป็นบ่อแม่วาด เหมือนแบบวันหนึ่งถ้าแม่ไม่อยู่กับเราแล้วก็จะรู้ว่าเนี่ยลูกหลานก็จะได้เห็นว่าเนี่ยย่ายายเนี่ยเป็นคนวาดบ่อนี้ไว้ให้นะเพื่อแบบเออ
ระลึกถึง
นึกถึงเป็นสิ่งที่แบบแม่ฝากไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนบ่อนี้ก็เป็นบ่อยาวซึ่งนี่ก็มีคนวาดอยู่ข้างหลังนี่
นะพี่ออฟพี่ออฟพี่ออฟ
น้องผมเป็นสถาปนิกรับออกแบบบ้านนะ
อ่านะครับเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้หลังคลิป
เห็นความงดงามอย่างนี้ก็ติดต่อได้มันเป็นการทำงานแบบลุ้นระทึกทุกวันน่ะว่าฝนจะตกไหมเพราะว่าถ้าฝนตกมันก็ต้องหยุดงานน่ะหยุดแต่เงินไม่หยุดไง
ใช่
เราก็เลยตื่นเต้นกันหน่อยว่าแบบ ภาวนาทุกวันอย่าตกอย่าตกอย่าตกอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะนั้นอ่ะ
แต่ก็เป็นความโชคดีนะบ่อเนี้ยขุดไปสองจ้วงเจอตาน้ำเฉยเลย
ทำไม เอ้ามีตาน้ำ
ใช่
เจอแล้วใช่ไหมอันนี้คือเจอแล้ว
เจอดีใจกันใหญ่เลยเนี่ยพี่พี่คนขับพี่เสียงคนขับบอกเอ้ยเจอตาน้ำดีใจกับเราด้วยเราก็ดีใจ
ทีนี้เจอตาน้ำทีนี้ก็คือเราก็ปล่อยให้น้ำ
ใช่แปลว่าต่อไปน้ำมันก็จะซึมขึ้นมาในบ่อนี้ได้เรื่อยๆหมอบ่อไม่มีวันแห้ง
เข้าบ่อเลย โอ้ น้ำซึม ไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่เลย
บ่อตาย ไม่ใช่ไม่ใช่ส้วมซึม
บ่อดิน
บ่อสองบ่อจะเกื้อกูลกันอยู่แล้วด้วยด้วยคลองไส้ไก่ที่มันเชื่อมกันฉะนั้น
เออ
บ่อไหนได้รับการเติมน้ำจนล้นมันจะไหลมาอีกบ่อหนึ่งทันที
โอ้เป็นนี่แปลว่าแปลว่าทำการบ้านมาอะไรไปศึกษามาแบบ
ใช่
อย่างดี
เป็นเกษตรกร YouTube มาปีกว่า
<laughs>
เราก็เรียนรู้ไงแล้วก็เรียนรู้ด้วยการที่แบบไปถามผู้รู้ไปเจอปราชญ์ชาวบ้านอะไรเงี้ยผมควรทำไงดีผมควรจะออกแบบพื้นที่ผมยังไงอะไรเงี้ย
อืม เออ
ก็เริ่มวาดภาพไว้ในใจแล้วก็เอาแบบเราไปให้ผู้เชี่ยวชาญนะดูว่า อุ้ยอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นถ้าแบบแนวไหนเป็นเกษตรแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ต่อไปเราก็จะใช้ชีวิตเกษียณที่นี่แหละเพราะว่าเมื่อเมื่อพอเราอายุมากขึ้นเรารู้สึกว่า ความวุ่นวายของสังคมเมืองมันก็มีสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติแล้วผมว่ามันจะดี ดีต่อเราดีต่อแม่เราด้วยอย่างเงี้ยแม่ก็แก่แล้วก็อยากจะให้แม่ได้มีชีวิตที่แบบ
อ่า
บั้นปลายที่สงบสุขแล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติก็ทำให้สุขภาพดี
อยู่กับลูกกับหลานแหละเนาะเออแล้วไอ้เด็กๆมันก็โตขึ้นโตขึ้นลูกหลานเรามันก็โตขึ้นมันก็อยู่กันตรงนี้
ใช่ โตขึ้นไปกับธรรมชาติ และที่สำคัญเราก็ได้ปลูกผักปลูกหญ้ากินเองการปลูกกินเองมันมั่นใจที่ว่าเราไม่ใส่สารเคมีแน่นอนเพราะทุกวันนี้
อ่า
ผักในท้องตลาดบางอันก็ยังมีสารเคมีอยู่ซึ่งเราก็ไม่รู้ไง
เออ
เราก็กินเข้าไปสุดท้ายมัน มันคือกินอาหารแล้วต้องไปโรงพยาบาลน่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอาหารมันคือยา
อ๋อ
ถ้าเราถ้าเราสามารถทำให้มันเป็นอินทรีย์ไม่ใส่สารเคมีลงไปอ่ะแล้วปลูกออกมา คนกินก็จะสุขภาพดีไปด้วยตอนเนี้ยสิ่งที่คิดว่าจะปลูกคือปลูกทุกอย่างที่เรากิน
อืม อ่าฮะ
แล้วเราก็จะสามารถอยู่ได้ด้วยความมั่นคงในชีวิตความมั่นคงมันไม่ได้หมายถึงเงินทอง
อ่า
สิ่งที่ในหลวงสอนคือความมั่นคงมันคือความมั่นคงทาง ทางการใช้ชีวิตปัจจัยสี่เมื่อเรามั่นคงแล้วเราแข็งแรงแล้วเงินมันจะไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกต่อไปนี่นี่นี่คือ
อืม
หนึ่งในเป้าหมายที่ในหลวงพยายาม สอนพวกเราตลอดว่าความพอเพียงมันคืออะไรมันไม่ได้หมายถึงความยากจนแต่มันหมายถึงความพอดี
อ่าฮะ
ความมั่นคงทางความรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วชีวิตเราก็จะแบบมีความสุข
เออถึงตอนนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที
ใช่ให้ให้ทุกคนได้เห็นว่าเนี่ย ทำได้ เราทำจากแบบทำด้วยด้วยความตั้งใจจริงอ่ะมันต้องได้
อ่าโอ้แล้วมีอะไรต่อไหมวันนี้
ไม่มีแล้วครับขุดบ่อก็รอลุ้นขุดบ่อว่า ให้ทันฝนถ้าบ่อเสร็จทันฝนเนี่ยเฉียบ
อ่า
ที่เหลือเราก็จะโอ้ยนอนเล่นฝนตกดีจังเลยอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งตก
เดี๋ยวขุดไม่ทัน
เออนี่ทำทั้งวันเลยนะ
ตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่กี่โมงบ่เนี่ย
ตั้งแต่เช้า บ่อนี้ก็ลากกันเองนะ
เนี่ยเหรอ
บ่อนี้ผมกับน้องเขยก็ช่วยกันลากเนี่ย
ไอ้หนึ่งไร่ตรงเนี้ยนะ
ใช่ที่เห็นทรงอย่างเงี้ยคือลากกันเองนะ ต้องแบบคนนึงเป็นวงเวียนถือคนนึงปักเป็นวงกลมวงกลมวงกลมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันสนุกไงมันสนุกตรงเราได้ทำเองจริงๆอ่ะต่อไปมันภูมิใจคือเราแบบเราเดินมาแล้วโอ้โหแม่งกูลากเองกับมือเลย
เออ
<laughs> เออ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปครับว่าเป็นจะเป็นยังไงวันนี้
ฮะ
เนี่ยนะฮะก็อย่างที่เห็นน่ะภาพภาพที่เห็นคือตาน้ำแล้วน้ำใสมากแล้วถ้ายิ่งถ้าแบบผุดขึ้นมาเต็มๆเลยนะแล้วแบบว่ากักเก็บไว้อย่างเงี้ยโอ้โหสบายเลย แล้วก็เอาปลามาปล่อย
เนี่ย
ปลาวาฬ
นะ
เห็นเขามีก็อยากมีน้ำเขาได้แบบนี้หาเงินก่อนแต่ก็ต้องดูแหละว่าเออเรากำลังเรามีเท่าไหร่อย่างพี่เกลือเงี้ยเออแกก็ นู่นนี่เนาะของเราก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยๆเอาตอนแรกอะเอาที่อยู่ก่อน
วันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับเกลือมีอะไรจะฝาก
ใช่ เหนื่อยแล้ว นะฮะก็ฝากไปด้วยครับกับช่องวอกบ็อกนะฮะทาง YouTube นะแล้วก็ฝากรายการทางช่องวันสามสิบเอ็ดด้วยนะครับแล้วก็ฝากนี่ช่องน้องใหม่
อ่า ทรีบาร์
ทรี ทรี
ทรีสาม
อ่า
สามพี่น้อง
ทรีบาร์นะฮะ
ในช่อง O Media Channel นะครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเขาก็คงมาอัปเดตส่วนผมเรื่อยๆนะฮะ
ฮะเพราะคงอยู่แถวนี้แหละ
ครับผม
อ่ะอย่าลืมนะครับเจอกันในคลิปต่อไปฝากไลค์ฝากแชร์กดกระดิ่งกันด้วย subscribe กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย